นานมาแล้ว มีคนพายเรืออาศัยอยู่ในหมู่บ้านชื่อนมัสการ ซึ่งตั้งอยู่เชิงเขาหิมาลัย แต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว เขากำลังนั่งอยู่บนชายฝั่งอันลึกลับ สร้างโลกแห่งความฝันของตัวเองขึ้นมา ชาวบ้านบอกว่านี่ไม่ใช่แม่น้ำธรรมดา แต่กลับมีรูปร่างเหมือนหญิงสาวที่ปรากฏตัวขึ้นเป็นครั้งคราว ใครก็ตามที่เห็นจะต้องมีชีวิตที่เปลี่ยนไป หรือไม่ก็กลายเป็นน้ำไปเอง แต่ฉันไม่เคยเห็นอะไรที่นี่เลย ฉันไม่รู้ว่าทำไมชาวบ้านถึงกลัวที่จะมาที่นี่ เมื่อพูดจบ คนพายเรือก็มุ่งหน้ากลับบ้านด้วยความผิดหวัง แต่มีกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขาพกติดตัวไปด้วยเสมอทุกครั้งที่มาเยือนสถานที่แห่งนี้ วันนี้เขาลืมมันไว้ที่นั่น โอ้ ดูสิ คนพายเรือคนนั้นบ้าไปแล้ว ทุกวันเขาไปที่ริมฝั่งแม่น้ำคนเดียว เขาบอกว่ามีคนเรียกเขา พวกเขาบอกว่าเขาไปที่แม่น้ำไนล์ซึ่งไม่มีใครกลับมา ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งมันจะหายไปเช่นกัน กลับบ้านไปเถอะ แม่ ผู้หญิงสีฟ้าอาศัยอยู่ที่แม่น้ำนั้นจริงๆเหรอ แต่ทำไมฉันถึงไม่เคยเห็นเธอเลย ใช่ลูกชาย ผู้หญิงสีฟ้าอาศัยอยู่ที่แม่น้ำนั้นจริงๆ ตอนเด็กๆ ฉันบังเอิญไปที่นั่นในขณะที่เล่น ฉันเห็นเธอแวบหนึ่งในตอนนั้น แต่ฉันกลัวมากจนไม่เคยไปที่นั่นอีกเลย แม่ จริงหรือที่ไม่มีใครที่เคยไปแม่น้ำสีฟ้าแล้วกลับมา ชายลูกชาย พวกเขาบอกว่ามีถ้ำต้องคำสาปอยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำสีฟ้า ผู้คนนับพันนอนอยู่ที่นั่น ราวกับว่ากลายเป็นหิน ฉันไม่รู้ว่าพวกเขากลายเป็นหินได้อย่างไร แต่ที่ทางเข้าหลักของถ้ำมีกระดาษสีแดงแขวนอยู่ หลายคนไปที่นั่นเพื่อค้นหาและไม่เคยกลับมาอีก เช้าวันรุ่งขึ้นกะลาสีเรือกลับไปที่เชิงเขาเดิมอีกครั้ง แต่เขาหากระดาษที่นั่นไม่พบ โอ้ มันไปไหน ฉันลืมมันไว้ที่นี่เมื่อวานนี้ มันบินหนีไปและลอยไปทางฝั่งไกลขึ้นหรือไม่ หลังจากค้นหากระดาษแผ่นนั้นเป็นเวลานานกะลาสีเรือก็อ่อนล้าและหลับไปใกล้กับก้อนหิน เมื่อพลบค่ำลง เขาจึงลืมตาขึ้นอย่างกระทันหัน และเห็นหญิงสาวสวยคนหนึ่ง ประดับประดาด้วยแสงสีฟ้า สวมชุดสีฟ้า ดวงตาเจิดจ้าดุจดวงดาว ผมสีฟ้าดุจท้องฟ้า กำลังนั่งอยู่ตรงนั้น ราวกับรอคอยใครบางคน หญิงสาวสีฟ้ามองไปยังกะลาสีเรือ เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่ามีใครบางคนจ้องมองเขาด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ความโลภ เธอใช่ไหม หญิงสาวสีฟ้ามองอย่างช้าๆ แล้วหายลับไปในเกลียวคลื่น โอ้ สาวน้อย เธอคือหญิงสาวสีฟ้าใช่ไหม คุยกับฉันหน่อยได้ไหม แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ หลังจากมองดูแม่น้ำอยู่นานกะลาสีเรือผู้ผิดหวังจึงเดินจากไป แต่เขากลับเปี่ยมไปด้วยความยินดีที่ในที่สุดก็ได้เห็นหญิงสาวสีฟ้า ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียง ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นเสียงของหญิงสาวสีฟ้า เธออยู่ที่นี่ใช่ไหม เธอคือหญิงสาวสีฟ้าใช่ไหม ข้าเป็นบุตรของกะลาสีเรือ ข้าเดินทางมาที่นี่เพื่อตามหาเจ้า เจ้าคือนางสาวสีน้ำเงินหรือ ใช่ ข้าคือวิญญาณแห่งสายน้ำ ในทุกยุคทุกสมัย ผู้คนต่างแสวงหาข้า แต่ไม่มีใครเข้าใจข้า เจ้าเป็นคนแรกที่ดวงตาไม่แสดงกิเลสใด นอกจากความปรารถนาที่จะรู้จักข้า บัดนี้พวกเขาเริ่มพบปะและสนทนากันเป็นประจำ นางสาวสีน้ำเงินจะบอกความลับของท้องทะเลให้เขาฟัง วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่ ชาวบ้านบางคนก็เห็นพวกเขา เสียดายที่เส้นผมของนางเป็นสีฟ้า ดวงตาของนางเป็นประกายดุจท้องทะเล โอ้ นี่คือกะลาสีเรือผู้บ้าคลั่งที่เดินทางมายังแม่น้ำไนล์ทุกวัน นี่คือกะลาสีเรือคนเดิมหรือไม่ ข้อความนี้ไปถึงพระราชา ฝ่าบาท เด็กหญิงคนหนึ่งโผล่ออกมาจากทะเล เธอใช้คำพูดของเธอทำให้น้ำเคลื่อนไหว เธอได้จับกะลาสีเรือผู้บ้าคลั่งไว้ได้ พระราชาทรงดำริว่า วันหนึ่งข้าพบหนังสือเก่าเล่มหนึ่งริมฝั่งแม่น้ำ กล่าวถึงหญิงสาวจากแม่น้ำไนล์ผู้เปี่ยมด้วยความรักดุจดั่งพลอนแห่งน้ำอมฤต นางหมายลึกลับ ผู้ปรากฏกายเฉพาะผู้มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นหรือ นี่จะเป็นนางได้หรือไม่ เด็กสาวผู้ศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ ควรเป็นของข้าแต่ผู้เดียวในอาณาจักรของเรา หากได้รับความรักจากนาง เราจะเป็นอมตะได้ นางควรถูกนำตัวมายังพระราชวังของเรา มหาราช ความคิดของข้าคือ เราควรจับนพีคนนั้นไว้ หญิงสาวคนนั้นจะมายังอาณาจักรของเราเพื่อตามหาเขาด้วยตนเอง ใช่แล้ว ความคิดนั้นถูกต้อง พระราชาสั่งให้จับลูกเรือคนนั้น ทหารของพระราชาจับลูกเรือคนนั้น แม้เวลาจะผ่านไปหลายวันแล้ว แต่ลูกเรือก็ยังไม่มาพบนีลกัญญา นีลกัญญาจึงรู้สึกกังวล หลายวันแล้วที่ชายหนุ่มยังไม่มาพบข้า นีลกัญญามองด้วยนิมิตอันศักดิ์สิทธิ์ เห็นคนเรือถูกจับเป็นเชลยในอาณาจักร เขากำลังตกอยู่ในอันตรายร้ายแรง ข้าต้องช่วยเขา เมื่อกล่าวเช่นนี้แล้ว นีลกัญญาก็ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่อาณาจักรนั้น เมื่อเวลาผ่านไปนาน นางก็มาถึงอาณาจักรนั้น ข้าแต่พระราชา เหตุใดพระองค์จึงทรงกักขังคนพายเรือผู้นี้ไว้ นางทูลถาม เขาทำผิดอะไรหรือ ชายหนุ่มผู้นี้มาหลอกลวงพระองค์ ดังนั้นเขาจะต้องจมน้ำตายในแม่น้ำเดียวกันนี้ พวกเราได้ปกป้องพระองค์แล้ว ในทางกลับกันเราต้องการให้ท่านอยู่กับข้า ข้าจะตั้งท่านเป็นราชินี นิลกัญญายังคงนิ่งเงียบ แต่นางทูลพระราชาว่า หากชายหนุ่มผู้นี้หลอกลวง ข้าจะจำเขา น้ำของข้าเปิดเผยความจริง ข้าผูกพันด้วยความรักไม่ใช่อาณาจักร คนพายเรือผู้นี้คือบ้านของข้า พระราชาทรงพิโรธ หากท่านไม่อยู่กับข้า ข้าจะฆ่าคนรักของท่าน และวางยาพิษในแม่น้ำไนล์ของท่าน นางเข้าใจถึงความโลภที่พระราชาต้องการตั้งนางเป็นราชินี โอ้พระราชา ข้ารู้ว่าท่านต้องการอยู่กับข้าเพื่อแสวงหาพลอนแห่งน้ำอมฤต แต่ท่านอย่ากังวล ข้าจะทำให้ท่านเป็นอมตะอย่างแน่นอน เมื่อพูดจบ หญิงสาวก็มุ่งหน้าไปยังแม่น้ำไนล์ เธอเข้าไปในถ้ำลึกลับ และหยิบทับทิมที่ห้อยอยู่ เธอกลับไปยังพระราชวัง เมื่อถึงพระราชวัง เธอได้ทูลพระราชาว่านี่คือพลังที่จะทำให้เธอเป็นอมตะตลอดไป เธอวางทับทิมไว้เบื้องหน้าพระราชา แสงของทับทิมจะทำให้อาณาจักรทั้งหมดเป็นอมตะในพริบตา เธอพาชายหนุ่มและจากไป หลังจากนั้นไม่นาน อาณาจักรทั้งหมดก็กลายเป็นหิน ดังนั้น นิลกัญญาจึงช่วยตัวเองจากสายตาของพระราชาผู้ชั่วร้าย เธอได้สานสัมพันธ์รักกับกะลาสีเรือให้สมบูรณ์ บัดนี้ราวกับว่ากะลาสีเรือผู้นี้มิใช่น้อยไปกว่าราชา ทั้งสองมีชีวิตที่มีความสุข